กินข้าวปุ้นทุกคนกินข้าวปุ้นน้ำยาปลา เส้นข้าวปุ้นเพิ่นเฮืองกับเส้นก๋วยจั๊บ เส้นใหญ่เลย มันก็ดูเส้นใหญ่ แซ่บบ่ก็เป็นตาแข็งค่ะ อืม ยำกุดๆเลย เส้นใหญ่ เส้นใหญ่แบบนี้แซ่บ เป็นเหนียวนุ่มให้แซ่บ
เอ้าเหียแล้วเว้ย เหียแล้วมั้ง
เปิดไฟ อืม แซ่บอีหลีทุกคน ปุ่นก็เส้นใหญ่ดี แกงไตปลา หิวข้าวแห้ง หน่อไม้ อืม มือยุบพี่น้องแซ่บ เส้นกระปุ่นก็ได้เรื่องอีกเด้ อืม เหลื่อมตาไฟอยู่ข้างหลังเราจ้ะ <coughs> เผ็ด หน่อไม้ต้ม มาจากบ้านหน่อไม้ต้ม กินกับแกงไตปลา กับปลาแห้งทอด อืม ฮะ อืม ฮะ ถุงเส้นก็อยู่หันตัว โอ้ยตั้งอยู่หัน